วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 เวลา 7:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานร่วม ในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน และเสด็จพระราชดำเนินเยือนแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานอัยการสูงสุด เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา 9 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนครพนม ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน ในพิธีเปิดอาคารที่ทำการด่านสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนฝั่งไทย อาคารนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสำนักงานตรวจการเข้าออกผ่านแดน ระหว่างราชอาณาจักรไทย กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อให้การเดินทางระหว่างประเทศ รวมทั้งขนส่งสินค้าได้สะดวก ปลอดภัย รวดเร็ว ถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติ ส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง เรื่องวัฒนธรรม ประเพณี กฎหมายระหว่างประเทศ และเสริมสร้างสัมพันธภาพอันดี ระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของทั้งสองประเทศ เมื่อเสร็จพิธีเปิดอาคาร เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการเชื่อมสัมพันธ์สองแผ่นดิน ซึ่งกรมทางหลวง กรมศุลกากร สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และจังหวัดนครพนมจัดขึ้น เพื่อแสดงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ นิทรรศการแสดงการเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และการเสริมศักยภาพของทั้งสองประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพิธีกลางสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์ กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย ประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทรงพบนายบุญยังวรจิต รองประธานประเทศ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเดินทางมาจากฝั่งลาว
แห่งสาธารณรัฐ
โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนฝั่งไทย ตั้งอยู่ที่บ้านห้อม ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ฝั่งลาวที่บ้านบนใต้ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน เป็นโครงการพัฒนาเครือข่ายคมนาคมไทยลาว ตามแผนปฏิบัติการ ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อิรวดี เจ้าพระยา แม่โขง โครงการนี้เริ่มในการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยลาวอย่างไม่เป็นทางการ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2547 ที่แขวงจำปาสักและจังหวัดอุบลราชธานี รัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาวตกลงจะดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเชื่อมระหว่างจังหวัดนครพนมของไทยกับแขวงคำม่วนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รัฐบาลไทยสนับสนุนงบประมาณทั้งหมดมอบหมายให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมรับผิดชอบและประสานงานกับกระทรวงโยธาธิการของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์ร่วมกับนายบุญยังวรจิตรองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2552 เริ่มสร้างเมื่อเดือนพฤษภาคม 2552 แล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2554 เวลา 11:11 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงกดปุ่มเปิดแพรคุมป้ายสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนพร้อมกับรองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สะพานนี้ยาว 1,423 เมตร กว้าง 13 เมตร ขนาด 2 ช่องจราจรไปกลับ มีถนนเชื่อมสะพานทั้งสองฝั่งเป็นผิวจราจรคอนกรีต มีจุดเปลี่ยนทิศทางการเดินรถ ตั้งอยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อาคารที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองทั้งสองฝั่ง เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านช้าง เอกลักษณ์ร่วมของจังหวัดนครพนมและแขวงคำม่วนบนสะพานตกแต่งด้วยศิลปะประยุกต์ไทยลาว ที่เชิงสะพานทั้งสองฝั่งมีเสาธงคู่ เป็นสัญลักษณ์แสดงการเข้าออกประเทศ เสาโคมไฟมีลายเครือเถาโค้งเข้าหากัน ฝั่งไทยมีประติมากรรมช้างเผือก3เชือก พ่อแม่ลูกหันหน้าเข้าหาสะพาน หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดิน และแสดงถึงความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจ และยินดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยี่ยมเยือน เวลา 12 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานร่วมในพิธีมอบรับอาคารที่ทำการด่านสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนฝั่งลาว ทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายอาคารที่ทำการด่านสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนฝั่งลาว พร้อมกับรองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อาคารนี้เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้น แบ่งเป็น3ส่วน คือที่ทำการส่วนกลางสำหรับหน่วยงานดูแลรักษาสะพาน ที่ทำการด่านขาเข้าและขาออก ประกอบด้วยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ศุลกากร หน่วยงานควบคุมโรค การออกแบบ เน้นการวางระบบควบคุมที่ทันสมัย ใช้งานสะดวก รูปแบบสถาปัตยกรรมแสดงเอกลักษณ์ของท้องถิ่น หลังคาเป็นทรงจั่วซ้อนกันและส่วนบนสุดของอาคาร อัญเชิญสัญลักษณ์ยอดเจดีย์พระธาตุศรีโคตบอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน มาประดิษฐานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเสริมสิริมงคลให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตลอดจนประชาชนทั้งสองประเทศที่ใช้เส้นทาง ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องจัดเลี้ยงชั้น2อาคารที่ทำการด่านสะพานมิตรภาพฝั่งลาว นายทองสิงห์คำมวงศ์นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวถวายพระกรยาหารกลางวัน เวลา 13:45 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพระราชทานอาคารตรวจสุขภาพแม่และเด็ก อาคารพระราชทานนี้มีบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม ส่งมอบให้โรงพยาบาลแขวงคำม่วนเมื่อเดือนสิงหาคม 2553 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กมี 7 ห้องได้แก่ห้องพักคอยห้องสูติกรรมห้องวางแผนครอบครัวห้องฉีดวัคซีนเด็กห้องตรวจก่อนคลอดและหลังคลอดห้องให้คำแนะนำด้านสุขศึกษาแม่และเด็กและห้องตรวจโลหิต ชาวลาวต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาที่ได้พระราชทานอาคารดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรเครื่องติดตามการเต้นของหัวใจเด็กทารกเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของทารกในขณะแรกคลอดที่สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตบริจาคให้โรงพยาบาลแขวงคำม่วนเพื่อใช้ประโยชน์บริการประชาชน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนสามัญชนเผ่าแขวงคำม่วนพระราชทานอาคารหอพักแก่โรงเรียนเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์สะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2552 ได้เสด็จทอดพระเนตรโรงเรียนซึ่งอยู่ใกล้กับสถานที่พักกับสะพานมีผู้กราบบังคมทูลว่าโรงเรียนยังขาดอาคารที่พักจึงทรงเป็นพระธุระจัดการให้บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนได้ก่อสร้างอาคารหอนอนจำนวนหนึ่งหลังบนเนื้อที่ 816 ตารางเมตรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียน อาคารนี้เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้นมีระบบสาธารณูปโภคน้ำและไฟฟ้ามีห้องนอน 16 ห้องสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์และสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตบริจาคเครื่องนอน 100 ชุด โรงเรียนสามัญชนเผ่าแขวงคำม่วนเปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเป็นโรงเรียนประจำรับเด็กกำพร้าและด้อยโอกาสที่อยู่ในแขวงคำม่วน เด็กนักเรียนเหล่านี้มาจาก7ชนเผ่าได้แก่ชนเผ่าลาวลุ่มชนเผ่ามะกองชนเผ่าแสกชนเผ่าผู้ไทยชนเผ่ากะเลิงชนเผ่าจลีและชนเผ่าสล่างปัจจุบันมีนักเรียน 405 คนเป็นนักเรียนประถมศึกษา 79 คนและมัธยมศึกษา 326 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กกำพร้า 111 คน เด็กกำพลอย คือเด็กที่ขาดทั้งพ่อและแม่ 23 คน และเด็กด้อยโอกาส 271 คน มีครูและบุคลากร 42 คน โรงเรียนได้ทำศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แบ่งพื้นที่ในโรงเรียน ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงหมู เลี้ยงวัวและเพาะเห็ด ผลผลิตที่ได้ นอกจากจะนำมาปรุงอาหารให้นักเรียนรับประทานแล้ว ยังนำไปจำหน่าย สร้างรายได้ให้โรงเรียนกว่า 10 ล้านกีบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารที่ทำการด่านสะพานมิตรภาพฝั่งลาว นายคำใบดำลัดเจ้าแขวงคำม่วน นายบุญเกิดสังสมศักดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ นายอ้วนพรหมจักร เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายวิทยวัฒน์ศรีวิหก เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทน์และภริยา นายรัชชาลีจันทร์ กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตและภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตไทย ณกรุงเวียงจันทน์เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา 15:50 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งที่กองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน